สวัสดีค่ะทุกคนคะวันนี้มาพบกันอีกครั้งนะคะในวันจันทร์ที่ ยี่สิบห้า ธันวาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะวันนี้มามี Oscar นะคะชาวนาคนนี้นำเรื่องดีๆมาอัปเดตอีกแล้วค่ะทุกคนเผยแพร่ประชาสัมพันธ์กันบอกต่อกันนะคะเรื่องนี้เกี่ยวกับใบกระท่อมค่ะนะทุกคนคงทราบกันดีนะพืชตัวนี้นะกระท่อมค่ะนะสำหรับผู้ที่จะขายหรือว่าผู้ที่จะนำมาทำเป็นวัตถุดิบส่วนประกอบต่างๆนะในอาหารมาดูมาทราบกันอ่านะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์บอกต่อกันด้วยค่ะรายละเอียดเป็นแบบนี้นะคะทุกคนค่ะเว็บไซต์ราชกิจจานุเบกษานะคะเผยแพร่ประกาศกระทรวงสาธารณสุขค่ะเรื่องปิดประกาศหรือการแจ้งให้บุคคลที่ได้รับการคุ้มครองตามกฎหมายทราบถึงข้อห้ามขายใบกระท่อมหรืออาหารตามกฎหมายว่าด้วยอาหารที่มีใบกระท่อมเป็นวัตถุดิบหรือส่วนประกอบพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะลงนามโดยนายชลน่านศรีแก้วนะคะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขค่ะทุกคนดูภาพประกอบได้นะคะ ชาวนาคนนี้ได้นำมาประกอบอยู่นะคะเป็นหน้าที่สี่ของราชกิจจานุเบกษาเรื่องนี้ค่ะ ทุกคนต่อนะคะประกาศดังกล่าวนะคะระบุว่าอาศัยอำนาจนะคะตามความในมาตราห้าวรรคหนึ่งค่ะและมาตรายี่สิบสี่วรรคสองนะคะแห่งพระราชบัญญัติพืชกระท่อมค่ะพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะข้อที่หนึ่งค่ะประกาศนี้เรียกว่าประกาศกระทรวงสาธารณสุขเรื่องการปิดประกาศหรือการแจ้งให้บุคคลที่ได้รับการคุ้มครองตามกฎหมายทราบถึงข้อห้ามขายใบกระท่อมหรืออาหารตามกฎหมายว่าด้วยอาหารที่มีใบกระท่อมเป็นวัตถุดิบหรือส่วนประกอบพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ ข้อที่สองต่อเลยนะคะประกาศนี้ให้ใช้บังคับตั้งแต่วันถัดจากวันประกาศในราชกิจจานุเบกษาเป็นต้นไปในวงเล็บมีผลบังคับใช้ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสาม ธันวาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เป็นต้นไป อ่าต่อค่ะทุกคนคะข้อที่สามค่ะให้ผู้ขายใบกระท่อมหรืออาหารตามกฎหมายว่าด้วยอาหารที่มีใบกระท่อมเป็นวัตถุดิบหรือส่วนประกอบมีหน้าที่ปิดประกาศหรือแจ้งณสถานที่ขายให้ทราบถึงข้อห้ามขายแก่บุคคลตามมาตรา ยี่สิบสี่ วรรคหนึ่งโดยปฏิบัติดังนี้นะคะ หนึ่ง ปิดประกาศไว้ในที่เปิดเผยสามารถมองเห็นได้อย่างชัดเจนและประกาศต้องมีขนาดเหมาะสมในสถานที่ขายค่ะ ข้อที่สองนะคะ ระบุข้อความที่ปิดประกาศว่าไม่ขายใบกระท่อมหรืออาหารที่มีใบกระท่อมเป็นวัตถุดิบหรือส่วนประกอบให้แก่บุคคลดังต่อไปนี้ค่ะ ข้อที่หนึ่งนะคะ บุคคลที่หนึ่งนะคะ หนึ่ง บุคคลที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี อ่านะคะ และข้อที่สองนะคะ สตรีค่ะที่มีครรภ์ อ่าและบุคคลข้อที่สามนะคะ สตรีให้นมบุตร อ่านะทุกคนค่ะชัดเจนนะ ผู้ขายอย่าลืมปิดประกาศตัวนี้ด้วยนะคะ ให้ชัดเจนเลย ข้อความตามนี้เลยนะคะนะ อย่าตกหล่นแม้แต่ตัวเดียวนะ ต่อไปข้อที่สี่นะคะ สุดท้ายข้อที่สี่ข้อสุดท้ายนะคะ ให้ผู้ขายใบกระท่อมนะคะ หรืออาหารตามกฎหมายว่าด้วยอาหารที่มีใบกระท่อมเป็นวัตถุดิบค่ะ หรือส่วนประกอบ โดยวิธีการขายทางอิเล็กทรอนิกส์ หรือด้วยวิธีการหรือลักษณะใด ลักษณะอื่นใดนะคะ ปิดประกาศหรือแจ้งให้ทราบถึงข้อห้าม ขายแก่บุคคลตามมาตรา ยี่สิบสี่ วรรคหนึ่ง ปฏิบัติตามข้อสามโดยอนุโลม ทุกคนค่ะชัดเจนนะคะ เป็นหูเป็นตานะดูแลช่วยกันนะคะ คนที่แพ้หรือคนที่แบบว่านะคะ อยู่ในตามข้อห้ามนี้นะคะ ทั้งสามบุคคลนี้นะคะ เอ่อก็ก็ไม่ควรเนาะทุกคนค่ะ ไม่ควรกินเลยแหละ ไม่ควรบริโภคนะคะ คนขายเขาก็จะติดป้ายให้ชัดเจน แต่โดยส่วนตัว โดยตัวเราเองเนี่ย เราต้องรู้ตัวเรานะคะ ก็อย่าไปซื้อเนาะเอ่อเด็กต่ำกว่าสิบแปดก็อย่าไปซื้อ สตรีมีครรภ์เราก็อย่าไปซื้อ เอ่อสตรีให้นมบุตรก็อย่าไปซื้อเลยนะคะนะ คนขายเขาก็ชัดเจนนะคะนะ ว่าไม่ขายให้สามบุคคลนี้อ่านะ ทุกคนค่ะ สำหรับวันนี้ค่ะ ช่องมามี Oscar นะคะ ชาวนาคนนี้ต้องขอจบการนำเสนอไว้เพียงเท่านี้ ใครมีความคิดเห็นอย่างไร ก็อย่าลืมร่วมกันคอมเมนต์เข้ามานะคะ กดไลค์กดแชร์บอกต่อกันด้วยนะคะ ทุกคนค่ะ แล้วพบกันคลิปหน้านะ บายบาย ขอบพระคุณทุกคนมากค่ะอ๋อวันนี้นะคะ ต้องขอขอบคุณข้อมูลดีๆนี้จากเพจฐานเศรษฐกิจนะคะ ขอขอบพระคุณอย่างสูงค่ะ แล้วพบกันคลิปหน้านะคะ ทุกคนค่ะ บ๊ายบาย